สวัสดีวัยรุ่น RoV กันทุกคนเลยนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตตัวของ skin นั่นเองนะฮะคุณผู้ชมครับเป็น skin ฟรีไบนะครับ รับฟรีได้ยกเซิร์ฟวันนี้นะฮะโอ้โหโอเคนะครับ ดูดิโคตรเท่นะโอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าทำยังไงถึงจะได้รับ skin ไบนะครับ แล้วเขาจะมีของแต่ง skin มาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะฮะ เมื่อเราเข้ามาในเกมนะครับ ก็ไปที่คำว่าตัว skin ฟรีได้เลยนะครับ พอกดเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเจอกับคำว่ากิจกรรม skin ฟรีนักรบศักดิ์สิทธิ์นะฮะวิธีการเล่นกิจกรรมเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบเดิมๆนะฮะคือการทำให้ รูปแว่นขยายตรงนี้นะครับผมเต็มไปด้วยอ่า skin ไบนั่นเองนะครับอันดับแรกเนี่ยเราต้องทำภารกิจก่อนนะครับก็คือ login สะสมหนึ่งวันนะก็จะได้รับมาตัวของดาบนักรบศักดิ์สิทธิ์เนี่ยสามอันกดรับไป พอกดรับดาบมาแล้วนะครับเห็นไหมว่าตัว ภาพ art เนี่ยก็จะปลดล็อกมาสามชิ้นนะครับคือเราก็แค่ ทำภารกิจที่เกมกำหนดให้นะก็คือ เราต้องมีดาบนะครับพอเรามีดาบครบสามสิบอันเนี่ยมันก็จะปลดล็อก skin ไบมาให้เรานะครับหรือเราจะกดซื้อทันทีก็ได้เหมือนกันนะครับเป็นการซื้อดาบหนึ่งเล่ม ปึ๊บอ่ะ ซื้อได้แค่ครั้งเดียวนะฮะน่าจะต่อวันเนอะ ก็แค่ทำให้ ตัวของรูปภาพเต็มไปด้วย art skin ไบนะฮะแค่นี้เราก็ได้รับ skin ไบแล้วนะครับผม ตรงนี้เนี่ยผมขออ่านกิจกรรมก่อนเพื่อมี skin อื่นนอกจาก skin ไบอยู่ด้วยนะครับ โอเคระยะเวลากิจกรรมนะฮะก็เริ่มวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมก็คือวันนี้วันแรกนะครับยิ่งยาวถึงวันที่แปดกันยานั่นเองนะฮะข้อสองคือทำภารกิจรายวันเพื่อรับดาบนักรบศักดิ์สิทธิ์สำหรับการเปิดภาพในแต่ในแต่ละภาพนะฮะ ตัวของภารกิจจำนวนการช่วยเหลือหรือสังหารเนี่ยมันจะไม่ reset นะครับ หมายความว่าตัวนี้คุณผู้ชมด้านล่างตัวนี้ จำนวนช่วยเหลือหรือ assist นะฮะก็คือ assist หรือว่า kill เนี่ยสามสิบครั้งนะครับมันจะไม่ reset นะอ่ะ ต่อมานะครับก็คือ ระบบเนี่ยมันก็จะสุ่มภาพให้เราหนึ่งภาพต่อตัวดาบที่เรามีนะเมื่อปลดล็อกครบเนี่ยก็จะได้รับ skin ไบเลยนะครับฟรีทันทีนะฮะ แล้วผู้เล่นสามารถซื้อดาบนักรบศักดิ์สิทธิ์ในราคาสามร้อยทองได้จากร้านค้าเพื่อปลดล็อกรูปนะจำกัดการซื้อก็คือหนึ่งวันนะครับต่อหนึ่งครั้งนั่นเองนะซื้อได้ทุกครั้งนะซื้อแบบว่าหลังตีห้าเนี่ยซื้อได้เลยทุกวันนะแต่ว่าต้องพ้นตีห้าไปก่อน นะครับโอเคเราก็จะไปดูตัว skin กันนะครับเอาเป็นว่าก็แค่สะสมตัวของ โทเค็นหรือว่าดาบให้ครบสามสิบอันก็รับ skin ไบได้แล้วนะขอบคุณสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการด้วยครับ เอาละครับไปดู skin ไบกันนะครับไปที่ฮีโร่ครับ assassin ครับผมแล้วก็ไปกันที่ตัวไบนะครับ ช่วงนี้เนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมว่าฝนตกทุกวันเลยนะครับ ผมเนี่ยก็เริ่มจะเป็นหวัดแล้วนะฮะยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมนี่เลยฮะโอ้โหเท่มาก นะครับ นี่เอฟเฟกต์เนี่ยไม่ต้องถามเลยนะครับไม่มี <laughs> นะแต่ประเด็นคือโมเดลไบมันเท่มากนะครับผมก็เลยแบบโอ้โห ต้องแนะนำละอันนี้ นะดูดิ โคตรเท่นะครับเป็น skin Bright เวียดนามนะฮะ แต่ว่าเสียดายที่เอฟเฟกต์ไม่มีนะครับ เท่จริงนะผมชอบมาก นะฮะไบรท์มันเป็นตัวละครที่เท่อยู่แล้วนะ ทีนี้ครับนอกจากตัวของโมเดลอย่างเดียวที่เราจะได้เนี่ยก็จะมีอย่างอื่นเข้ามาด้วยนะครับให้เราไปที่คำว่าหน้ารวมกิจกรรมเลยนะครับ พอกดเข้ามาที่หน้ารวมกิจกรรมนะครับก็ด้านล่างเก็บคะแนนรับไอเทมฟรี กดคลิกเข้ามาเนี่ยตรงนี้ก็จะมีกิจกรรมมาให้เราด้วยนะครับ โดยตัวกิจกรรมเก็บคะแนนรับไอเทมฟรีนะครับของรางวัลเนี่ยก็จะมีตัวของลูกแก้ว แล้วก็จะเป็นรูปโปรไฟล์ของตัว skin Bright นั่นเองนะครับอันนี้ก็น่าจะถาวรนะครับ ต่อด้วยตัวของกรอบโปรไฟล์นะครับของตัว skin Bright skin นี้นะครับก็น่าจะถาวรเหมือนกันนะครับ แล้วอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นของแต่ง skin นะฮะ นี่ครับผม ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งแต่เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าจะเป็นสีประมาณไหนนะครับ วิธีการเล่นกิจกรรมตัวนี้ก็คือการสะสมแต้มให้ครบหกสิบแต้มก็จะได้รับของรางวัลทั้งหมดนะครับอย่างสิบแต้มเนี่ยก็รับจากการล็อกอินรายวันอ่าเสร็จแล้วก็จะมีเข้าร่วมหมด ห้าวี ห้า หรือ rank นะทำลายป้อมสิบป้อมก็จะได้รับแต้มเพิ่มเติมนั่นเองนะครับก็เป็นวิธีการรับที่ง่ายอยู่เหมือนกันนะไม่ได้ยากนะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เราทำเป็นประจำอยู่แล้วเมื่อเราเล่นเกม RoV ถูกไหมเพราะงั้นเนี่ยก็จะรับง่ายมากนะสำหรับของแต่งและรูปโปรไฟล์รวมถึงกรอบโปรไฟล์นะครับณตอนนี้เรายังดูตัวของแต่งไม่ได้นะครับน่าจะต้องรอแหละนะครับต้องรอสักครู่นะฮะรอให้แบบว่าเกมมันเข้าที่ก่อนนะเราน่าจะกดดูได้นะครับตัวของชิ้นส่วนฮีโร่ นะฮะอ่าเพราะว่ามันก็มีของแต่งมาให้ไงเออนะครับแต่สีเนี่ยผมว่าสวยแน่นอนนะฮะยังไงก็อย่าพลาดกันนะครับสำหรับ skin Bright เท่ๆเฟี้ยวๆแบบนี้ นะครับนี่เท่มากนะครับบอกตรงๆว่าต้องมีอ่ะเออ นะ แล้วไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าหลุดกิจกรรมนี้ไปเนี่ยเขาจะกลับมาอีกครั้งหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่แน่ใจไงก็ไม่อยากจะให้พลาดกันกับ skin สวยๆดีๆแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ แล้วก่อนจากกันไปนะครับใครที่บอกว่าเป็นคนชอบวาดรูปนะครับตอนนี้เนี่ยก็ยังมีกิจกรรมสงกรานต์ศาสตร์มันยันหว่างอยู่นะครับเป็นการแข่งขันการออกแบบ skin นะซึ่งก็ชิงเงินรางวัลรวมมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น เลยนะครับผมอันนี้ก็ถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมนี้นะฮะใครที่อยากจะร่วมออกแข่งขันออกแบบนะก็สามารถที่จะเข้ามาแข่งขันออกแบบและส่งผลงานกันได้ นะครับผมนะบอกเลยว่าห้ามพลาดนะสำหรับคนที่แบบว่าชอบการออกแบบและวาดรูปนั่นเองนะครับคุณผู้ชมนะทีนี้ฮะอัปเดตตัว อาร์ พี แอล หน่อยดีกว่านะครับ อาร์ พี แอล นะฮะกิจกรรมเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่สิบแปดแล้วนะครับก็ไม่อยากจะให้พลาดกันนะสำหรับการเก็บคะแนนและรับ skin สูงสุดถึงระดับ Legend นะครับผมแต่ skin Legend เนี่ยผมบอกตามตรงนะครับแจกน้อยมากโอกาสที่เราจะกดทันเนี่ยคือน้อยจริงๆเพราะว่าคนเล่นเกมเยอะนะเพราะงั้นเนี่ยเราอาจจะแบบว่าไม่ทันเขาได้นะครับ อ่าอันดับแรกเลยตัวกิจกรรมเนี่ยคือเราต้องเข้าเกมมาใช่ไหมฮะเข้าสู่หน้าหมวดถ้วยนะครับเข้าสู่หน้าเชียร์กดรับคะแนนก่อนเลยยี่สิบคะแนนนะฮะ และตรงนี้เนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะกดเชียร์ทีมนะฮะเพื่อที่จะรับคะแนนได้แต่ว่าต้องเป็นแมตช์ก่อนที่เขายังไม่แข่งเท่านั้นอันนี้คือเขาแข่งจบไปแล้วนะครับเราก็ไม่สามารถกดเชียร์ได้นะครับยังไงก็ต้องรอก่อนนะฮะวันที่มีโปรแกรมการแข่งนะเราถึงจะกดเชียร์ล่วงหน้ารับแต้มได้นะครับ พอเรามีคะแนนแล้วนะครับก็สามารถกดแลกคะแนนได้เหมือนกันนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นคะแนนที่ทางตัวเกมกำหนดไว้นะครับคะแนนถึงเกณฑ์ไหนแล้วก็กดรับของเกณฑ์นั้นผมบอกก่อนเลยไอ้ของรางวัลที่มันจำกัดนะครับก็คือตัวของ Heroic นะฮะตาเชิญ skin Heroic ตาเชิญ skin Legend นะครับแล้วก็ ตัวของคูปอง limited นะฮะอันนี้เนี่ยบอกเลยว่าก็จำกัดที่เหลือเก้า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 เนี่ยก็คือของเยอะมากของแบบแน่นๆสต็อกเพียบพร้อมให้คุณผู้ชมกดแลกแน่นอนนะครับผมประมาณนี้นะสำหรับตัวของหมวดถ้วยที่มีคนถามมาว่าเล่นยังไง พื้นฐานก็แค่เก็บคะแนนนะดูไลค์เก็บคะแนนและเอาคะแนนมาแลกของรางวัลแค่นั้นเองนะครับผมไม่ได้ยากเลยนะเพียงแต่ว่าของรางวัลที่มันมีเนี่ย นะครับผมมีหมดแล้วผมก็เลยไม่ได้เข้าร่วมการเล่นกิจกรรมอะไรเพราะว่าของผมมีหมดแล้วนะครับในกิจกรรมนี้นะฮะเมื่อก่อนเนี่ยก็เก็บมาเกลี้ยงเลยนะครับจนตอนนี้คือ มันครบหมดแล้วไงมันก็เลยไม่ได้จะแบบเก็บ skin อะไรนะครับประมาณนี้แล้ววันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันต่อในคลิปหน้านะครับตอนนี้ skin อาดูอินมาแล้วนะครับใครที่อยากเป็นเจ้าของเนี่ยก็สามารถเข้ามา จัดกันได้บอกเลยว่าเท่มากๆนะฮะส่วนเรื่องราคาเนี่ยนะครับก็บอกเลยนะครับแรงแน่นอนนะฮะ skin นี้นะครับ จัดเต็มจัดหนักมากๆอาดูอินในร่างมนุษย์ skin collab ระหว่างทาง RoV และ เอช โอ เค นะครับ โคตรดีนะฮะใครที่แบบว่าอยากจะเป็นเจ้าของ skin นี้นะครับตอนนี้ทางเกมเอาเข้ามาแล้วนะครับโอ้โหอย่างเท่ นะฮะ ดู ตึงๆโอ้โห lag ด้วยนะครับไปแล้วผมไปเล่นใน iPhone แล้ว <laughs> lag มากไปแล้วครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ